การศึกษาในประเทศไทยล้วนเป็นการศึกษาที่ให้ความรู้กับนักเรียน แต่ความรู้ที่นักเรียนได้เรียนมานั้น เป็นความรู้ที่ใช้ได้ในระยะสั้น ก็เก่าแล้ว ดังนั้นการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบให้ความรู้ อาจทำให้ผู้เรียนขาดคุณลักษณะที่จำเป็นหลายอย่าง ครูจึงมีหน้าที่ฝึกฝนนักเรียนให้มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
สำหรับโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั้น นอกจากความรู้ในสาระวิชาหลักที่เด็กควรจะได้รับการสอน เด็กควรจะต้องรู้แนวคิดสำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประกอบด้วย ความรู้เกี่ยวกับโลก ความรู้ด้านการเงิน เศรษฐศาสตร์ ธุรกิจ และการเป็นผู้ประกอบการ ความรู้ด้านการเป็นพลเมืองที่ดี ความรู้ด้านสุขภาพ ความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้เด็กยังควรได้รับการปลูกฝังทักษะสำคัญ สาม เรื่องอีกด้วย คือ หนึ่ง ทักษะชีวิตและการทำงาน ซึ่งประกอบไปด้วยความยืดหยุ่นและการปรับตัว การริเริ่มสร้างสรรค์และเป็นตัวของตัวเอง ทักษะด้านสังคมและทักษะข้ามวัฒนธรรม การเป็นผู้สร้างหรือผลิตและความรับผิดชอบเชื่อถือได้ ภาวะผู้นำและความรับผิดชอบ สอง ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม คือความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และนวัตกรรม การคิดอย่างมีวิจารณญาณและการแก้ปัญหา การสื่อสารและความร่วมมือ สาม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อและเทคโนโลยี คือการใช้และประเมินสารสนเทศได้อย่างเท่าทัน วิเคราะห์และเลือกใช้สื่อได้อย่างเหมาะสม ใช้เทคโนโลยีใหม่อย่างมีประสิทธิภาพ และเพื่อให้กระบวนการเรียนรู้ต่างๆ ประสบความสำเร็จ เราจำเป็นจะต้องมีโครงสร้างพื้นฐาน สี่ ด้าน เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คือ มาตรฐานและการประเมินในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หลักสูตรและการเรียนการสอนสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การพัฒนาครูในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่ใช่แค่การอบรม สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการเรียนรู้
โรงเรียนในสังกัดมูลนิธิแห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทย ได้เห็นความสำคัญที่จะสร้างผู้เรียนให้มีทักษะการคิด ตั้งแต่การคิดขั้นพื้นฐาน จนกระทั่งมีทักษะการคิดขั้นสูงได้ จึงพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ CCT Thinking School Model เพื่อส่งเสริมให้สถานศึกษาในเครือทุกแห่งมีรูปแบบและกระบวนการพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ CCT Thinking School Model เป็นรูปแบบการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาทักษะการคิด โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง สร้างแรงบันดาลใจและชวนสงสัย ในขั้นตอนนี้นักเรียนจะได้รับการกระตุ้นให้เกิดแรงบันดาลใจ ใคร่เรียนรู้ นักเรียนแต่ละคนจะเกิดแรงบันดาลใจ เกิดความสงสัยใคร่รู้ และมีความปรารถนาที่จะเรียนรู้ บทบาทของครูในขั้นตอนนี้ ครูจะเป็นผู้ตั้งคำถามชวนคิด ให้นักเรียนได้รับการกระตุ้นให้เกิดความสนใจต่อการเรียนรู้ขั้นตอนที่สอง ร่วมกันกำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ ในขั้นตอนนี้นักเรียนจะได้ค้นพบหัวข้อการเรียนรู้ และอาจร่วมกันกำหนดเป้าหมายในการเรียนรู้ นักเรียนแต่ละคนจะต้องมีเป้าหมายในการเรียนรู้ของตนเอง ซึ่งอาจมาจากการร่วมกันศึกษา หรือการกำหนดเป้าหมายกับเพื่อนก็ได้ แต่ในท้ายที่สุด นักเรียนทุกคนจะต้องมีเป้าหมายการเรียนรู้เป็นของตนเองขั้นตอนที่สาม สืบเสาะแล้วสร้างความคิดเป็นของตนเอง ในขั้นตอนนี้นักเรียนตรวจสอบความรู้เดิมกับสิ่งที่ตนเองสนใจใคร่รู้ ลงมือสำรวจและค้นหาความรู้ หาทางเลือกที่หลากหลาย สรุปอภิปราย ขยายความรู้ ประเมิน สะท้อนผล และสร้างความคิดเป็นของตนเอง ผ่านการวิเคราะห์ วิพากษ์ วิจารณญาณ สร้างความรู้เป็นของตนเอง และคิดอย่างสร้างสรรค์ ขั้นตอนที่สี่ คิดคู่ คิดกลุ่ม คิดทั้งชั้นเรียน ในขั้นตอนนี้ นักเรียนแต่ละคนจะมาแบ่งปัน หรือแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำเสนอความคิดเห็นของตนเอง พิจารณาความคิดที่ได้จากกลุ่ม โดยใช้การอภิปราย ขยายความคิดให้กว้างลึก ร่วมกันประเมิน สะท้อนผล หาทางเลือกที่เหมาะสม และสร้างความรู้เป็นของกลุ่ม ขั้นตอนที่ห้า นำความรู้ไปใช้ในสถานการณ์ใหม่ ในขั้นตอนนี้ นักเรียนแต่ละคนนำความรู้หรือข้อสรุปมาใคร่ครวญเป็นความคิดหลักของตนเอง แล้วนำไปใช้ในสถานการณ์ใหม่ๆ หาข้อสรุปของตนเองจากการนำไปใช้ว่าได้รับรู้อะไร เรียนรู้อะไร และตนเองทำอะไรได้บ้าง อย่างไร เป็นการประเมินความคิดและการปฏิบัติตามความคิดของตนเองขั้นที่หก สะท้อนคิด ให้ข้อมูลย้อนกลับ และสรุปร่วมกัน ในขั้นตอนนี้ นักเรียนจะกลับมาร่วมกันสะท้อนคิด และให้ข้อมูลย้อนกลับ นักเรียนแต่ละคนจะตรวจสอบผลการเรียนรู้ของตนเอง ว่าบรรลุตามแรงบันดาลใจ และเป้าหมายที่ตั้งไว้มากน้อยเพียงไรผลการนำรูปแบบ ซี ซี ที Thinking School Model มาใช้ในการจัดการศึกษาสำหรับโรงเรียนในสังกัดมูลนิธิแห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทย สามารถสรุปออกเป็น สาม ด้านคือ หนึ่ง ด้านวิชาการ มีกระบวนการบริหารจัดการด้านวิชาการตามรูปแบบ ซี ซี ที Thinking School Model และส่งเสริมให้เกิดการจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมกระบวนการคิด สอง ด้านครู มีความสามารถในการออกแบบการจัดการเรียนการสอนตามรูปแบบ ซี ซี ที Thinking School Model และสามารถพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนตามรูปแบบ ซี ซี ที Thinking School Model ได้ทั้ง หก ขั้นตอน สาม ด้านผู้เรียน ผู้เรียนมีพฤติกรรมการคิดอยู่ในระดับมากทุกด้าน รูปแบบ CCT-Thinking School Model เป็นรูปแบบหนึ่งที่สามารถพัฒนาพฤติกรรมการคิดของผู้เรียน หากงานวิชาการ ครู และผู้เรียนได้นำรูปแบบนี้มาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษานั้นๆ จะส่งผลดีต่อกระบวนการพัฒนาผู้เรียนได้อย่างยั่งยืน